สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ งง งง และงง ข่าวปู่มหามุนีกับคุณน้ำฟ้าที่สน.ตลิ่งชัน ปู่เป็นหนี้คุณน้ำฟ้า เป็นเรื่องทางแพ่งตำรวจไม่เกี่ยว ส่วนคดีที่ปู่ไปพูดกระทบคุณฟ้า ถ้าแจ้งความก็ออกหมายเรียก แต่ไม่เห็นข่าวว่ามีการแจ้งความ แต่ทำไมตำรวจจึงกล้าไปนำตัวปู่มาที่โรงพักได้ เห็นข่าวปู่ปีนหนีไปทางหลังบ้าน แต่เจอตำรวจดักรออยู่ เมื่อไปโรงพักตำรวจจับตรวจฉี่ปู่เพื่อหาสารเสพติด ตำรวจเอาเหตุผลใดมาตรวจฉี่ปู่ ภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทนายงง ตำรวจใช้อำนาจใดจึงทำเช่นนั้น มันขัดต่อสิทธิเสรีภาพของปู่เกินไปไหม ถ้าการทวงหนี้แบบที่เห็นสามารถกระทำได้ ต่อไปถ้าคนอื่นเขาให้ตำรวจไปบ้านลูกหนี้และทำแบบนี้ แถมจับตรวจฉี่ มันจะใช้อำนาจเกินไปไหม ทนายมองดูแล้วไม่สบายใจ เพราะเห็นว่ามีการใช้อำนาจเกินกว่าขอบเขตของกฎหมายที่กำหนดไว้ ทนายไม่อยากให้ตำรวจคล้ายเป็นเครื่องมือของใคร การใช้อำนาจต้องใช้ให้เหมาะ ให้ควร เดี๋ยวเจอร้องเรียน มันได้ไม่คุ้มเสียครับ คุณตำรวจที่รัก ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล 7 เมษายน 64 ภูเก็ต ลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับนะครับ คนแรกบอกว่า แถมยังปล่อยโอกาสให้อีกฝั่งรุมทำร้ายเขาอีก ถัดมานะครับบอกว่า ดูเมื่อวานแล้วต้องนั่งสั่นหัวว่าทำไมสมุนเจ้าหนี้จึงกล้าถึงขนาดนี้ ยังอยู่ในเขตรั้วสถานีตำรวจจึงกลางกันถึงได้ขนาดนั้น ควรมีกล้องวิดีโอรอบสถานีตำรวจ งานนี้ตำรวจจะทำอย่างไรคะ ทวงหนี้โดยใช้สมุนแบบไปออกันหน้าบ้านลูกหนี้ และเมื่อลูกหนี้กระโดดข้ามรั้วหนี ทำไมตำรวจจึงยอมเป็นเครื่องมือเจ้าหนี้ด้วย การจับเขาไปตรวจปัสสาวะอีก คนมีเงินทำอะไรก็ไม่ผิด ถัดมานะครับบอกว่า ผบ.ตร.สมควรต้องพิจารณาดูหน่อย การเกรงกลัวด้านกฎหมาย เขาไม่ได้ให้เกียรติตำรวจเลย มีภาพชัดเจน แบบนี้สมควรเรียกมาสอบกันหน่อย ผิดถูกว่ากันตามกฎหมาย นี่ถือว่าสร้างความยิ่งใหญ่เกินไป ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ อีฉันก็ยังงงกับตำรวจและสื่อไทยมากเลยค่ะที่ลุงพลแค่ดึงไมค์จากมือสื่อออกมาออกข่าวดังเลยทีเดียวนะที่เมียหมอปลาพากัน พาพวกไปบ้านปู่มหามุนีไม่มีความผิดเลยถัดมานะครับบอกว่างงกับตำรวจเหมือนกันค่ะว่าทำไม ถึงต้องกลัวคนพวกนี้งงจริงๆมันน่าเกรงขามมากกว่าตำรวจงั้นเหรอ นี่มันนักเลงชัดๆยิ่งเห็น ไอ้อ้วนปรีเข้าไปหาปู่แล้ว มันน่าทุเรศมากขนาดตำรวจห้ามยังไม่ฟังถัดมานะครับบอกว่า กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติรจนะวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เห็นไหมครับทุกท่านย้ำแล้วย้ำอีกว่าแจกฟรีมีการออกให้ข่าวทุกสื่อก็ยังมีคนบางพวกออกมาพูดใส่ความอีกอนิจจัง ทำดีแค่ไหนถ้าเขาไม่ชอบก็ผิดอยู่ดีปลอทุกท่านที่ขอภาพมงคลมาให้รอนิดครับกำลังคัดลอกชื่อจะส่งให้หลังสงกรานต์ครับสาธุสาธุ ลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับของลุงพลและทนายสมเกียรตินะครับคนแรกบอกว่าต่อไปไม่ต้องมีการจัดแถลงข่าวไม่ได้แถลงก็ ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมคะท่านถัดมานะครับบอกว่า ลุงทนายหนูอยู่ข้างลุงทนายสู้ๆนะคะถัดมานะครับบอกว่าเฮ้อ คนมองมุมต่างจากเรายังไงยังไงก็คงเปลี่ยนเขาไม่ได้แต่ก็แปลกทั้งที่พูดชัดเจนแจกฟรีแต่คนคนนั้นน่ะก็ยังบิดเบือนไปในทางที่ไม่ดีเห็นได้ชัดๆแล้วเขาทำแบบนี้เพื่ออะไรถัดมานะครับบอกว่าสื่อเขาไม่น่าชอบคนตรงไปตรงมาเขาน่าจะชอบพวกหลอกลวงสังคมชอบพวกผีเน่าโรงผุจ้าเลิกดูเหอะสื่อแบบนั้นนะคะสื่อช่องอื่นมีดูเยอะแยะ สื่อที่เขายังมีสติมีจริยธรรมเลิกนิยมสื่อสร้างละครกันได้แล้วนะคะรู้ตื่นรู้เบิกบานถัดมานะครับบอกว่าที่ไม่ชอบเป็นอย่างมากก็คือทำไมต้องเอาไปถามพี่อ้วกทุกครั้ง ที่พูดถึงลุงพลถัดมานะครับบอกว่าข่าวช่อง 8 ก็ยังออกข่าวไม่ตรงอยู่ดีบอกว่าตำรวจไม่ยอมให้โอนคดีทั้งที่ทนายก็บอกแล้วไม่ได้โอนคดีแค่ไปขอให้ส่งเจ้าหน้าที่ลงมาสอบสวนที่กกตูมสรุป 8/12/34 ไว้ใจพวกมันไม่ได้ถัดมานะครับบอกว่าสาธุสาธุค่ะท่านทนาย คิดเสียว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดค่ะถัดมานะครับบอกว่าสงสัยหูมันตึงหรือสมองมันเสื่อมคะ เลยไม่เข้าใจคำว่าแจกฟรีให้กับ FC เป็นกำลังใจให้ค่ะท่านทนายสู้ๆถัดมานะครับบอกว่า คนมันหูหนวกตาเหล่ใจบอดมันเลยมองเห็นความถูกต้องความดีเป็นสิ่งไม่ดี สวรรค์มีตาค่ะคุณทนายถัดมานะครับบอกว่า มันเปลี่ยนแปลงความคิดคนอื่นได้ ยากค่ะท่านทนายสื่อก็เช่นกันถ้าหวังแต่ยอดวิวจนมองไม่เห็นหัวคนอื่นแล้วก็ไม่แตกต่างกับพวกอย่างว่านะคะทุกท่านถัดมานะครับบอกว่า คนใจมืดบอดทั้งชีวิตคงหาทางออกไม่เจอหรอกค่ะเขายังมีกรรมอยู่ทำดีต่อไปนะคะสู้ๆถัดมานะครับบอกว่า ผมขอเป็นกำลังใจให้ท่านทนายเพื่อต่อสู้เพื่อคนที่ไม่มีโอกาสคนที่ไม่รู้กฎหมายต่อไปด้วยครับเคารพความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ วันนั้นตีสนิทเพื่อจับผิดลุงพล หลังจากหาน้องชมพู่พบ มีพระหลวงพ่อสำนักต่างๆฤาษีหมอดูชายหญิง หมอผีและคนทั่วไป มาทำพิธีว่าจะจับคนร้ายได้กี่วัน มีทีวีปักหลักทำข่าวหลายช่องต่อมามียูทูบเบอร์อีกหลายสิบคน วันเวลาผ่านเลยไปถึงบัดนี้ ยังหาคนร้าย ไม่พบ ในจำนวนคนเหล่านี้ มีคนจ้องจับผิดลุงปนอยู่ด้วยตั้งแต่ต้นเช่นทีวี 2-3 ช่อง ยูทูบเบอร์ 2-3 คน คนปลอมมาตีสนิทช่วยเหลือรูปแบบต่างๆ ให้ลุงตายใจ 3-4 คนจะได้จับพิรุธลุง มีการซ่อนเครื่องบันทึกเสียงไว้ในรถตอนที่สนิทดีกับลุงจึงแสดงว่าพวกเขามาจับผิดลุงแต่แรกแล้ว พวกเขาทำงานเป็นทีมเกิน10 คน มีนายจ้างจ่ายเงินให้คุ้มค่าแต่ว่าแฮม ลุงพลไม่ได้อุ้มน้องพวกเขาจึงผิดหวัง แล้วรีบหาเรื่องจากลุงตามสั่ง ต่อด้วยแผน2ถึง3ถึง4เพื่อยั่วยุลุงตามที่ทราบ ต่อมาลุงพบเครื่องดักฟังในรถยนต์พอเป็นข่าวพวกเขาจึงกดดันหลายครั้งให้ลุงแจ้งความเพื่อหาช่องทางสับเปลี่ยนเครื่อง แต่ลุงไม่รู้จะจับใครเพราะต้องให้หน่วยงานเปิดเครื่อง ต่อมามีทนายสมเกียรติพาไปแจ้งความ คนซ่อนเครื่องจึงสับเปลี่ยนเครื่องไม่ได้จึงดิ้นรนคาดว่า มีหลายคนร่วมวางแผนนี้เอวังสวัสดีครับวีระหลงสมบุญลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่เป็นแฟนคลับของลุงพลดูนะครับคนแรกบอกว่าเวรกรรมนี้ทำหน้าที่เร็วดีจังอีกไม่นานเราก็จะได้เห็นธาตุแท้คนเลวแล้วค่ะขอบคุณมากสำหรับบทความดีๆวันนี้ค่ะถัดมานะครับบอกว่า เอวังก็ดีด้วยประการฉะนี้ ถัดมานะครับบอกว่า เคยคิดแบบนี้มาแต่แรกๆเลยว่าเขาเข้ามาเพื่อจับผิดแบบผู้หวังดี ถัดมานะครับบอกว่า คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ถัดมานะครับบอกว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังคมนี้ไม่ใช่คนทำชั่วมากขึ้นไม่ใช่คนทำดีน้อยลงแต่จะอยู่ที่คนเราแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรชั่วอะไรดีสาธุ ถัดมานะครับบอกว่าอยากให้ถึงเวลาบอกรายชื่อเจ้าของเครื่องเจ้าของซิมและคนที่โทรเข้ามา ถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะท่านวีระเช้านี้อ่านบทความดีๆพลอยสุขใจไปด้วยค่ะอยากให้ถึงตอนอวสานเร็วๆนี้จังค่ะความจริงจะได้กระจ่างแก่คนทั้งโลกวันหยุดนี้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะคะท่าน